สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบครับ วันนี้เราจะมาแกะสินค้า รีวิวสินค้า กูราโด กูราด้า
Garuda
การูด้านะฮะ เป็นของ Daiwa นะฮะ ร้อย H S H S L
คือมอนสายครับ
มีหมุนซ้ายนะฮะ
กับมอนขวา
แล้วก็หมุนขวา
เอ้ามีมอนสายมอนสายสามตัว
หมุนซ้ายสามตัว
เจะจะให้จะให้เชื่อน่าจะมี
และในนี้อะไร ตัวนี้ Daiwa ไม่ใช่ละ
ได้ว่าอันนี้อันนี้อันนี้ อาร์ เอ็กซ์ นี่ อาร์ เอ็กซ์อาร์
อันนี้อาร์
เอ็กซ์
เอ็กซ์
เดี๋ยวมันจะมีอีกอยู่อีกสีเดียวกัน
สีเดียวกับตัว Left Rod เลย อ่ะ
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจไม่มั่นใจนะ ไม่ใช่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 สีเดียวกันครับ
ไม่เป็นไร อ๋อ นี่บริษัท Daiwa มา อ๋อนี่สีดำเงิน
ได้ว่าครับ ทำเงินครับตอนนี้อันนี้สวยนี่ต่อไม่แพงครับ
อ้าว ไม่แพง
ถึงไม่แพงครับหลักร้อยครับไม่ถึงพัน
หลักร้อย อ่ะเดี๋ยวเราจะรีวิว นี่ครับ การูด้า
อ่าเอาการูด้าก่อนครับ
การูด้า ไป เรายกกันไป
เดี๋ยว เดี๋ยวดูว่ามีมอนขวามาด้วยนะ
อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน มีหมุนขวาไหม
ไม่จำจำไม่ได้มันจะได้ไม่ได้
ตัวนี้นี่ สเปครอบอยู่ที่ อ๋อ มีสองรอบ เจ็ดจุดหนึ่ง
อ๋อ
กับ หกจุดสาม
อันนี้ไม่มีนี่มี อาร์ เอ็กซ์ กับไอ้ฟินเนส
นี่ รอบครับ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดหนึ่ง หกจุดสาม
ครับ
นะฮะ
เราสามกับขึ้น
เอชเอส นะฮะ กับตัว H เฉยๆ นะฮะ หมุนซ้ายนะ คุณไม้ก็แกะต่อ เดี๋ยวเรารีวิวลอกการูด้า การูด้า มันเป็นน้องทาทูล่า น้องทาทูล่า หรือว่าพี่ทาทูล่า อันนี้จะเป็นอะไรอาร์เอ็กซ์
นี่ เวฟรถเวฟรถเวฟรถ
นี่ อาร์ เอ็กซ์ แอล ที
เวฟรถกับ อาร์ เอ็กซ์
ใช่ไหม ตัวนั้น Left Rod Left Rod เบอร์ สามพัน
จะมีเวฟรถกับมี อาร์ เอ็กซ์
อ่า แล้วมี อาร์ เอ็กซ์ สลับมาด้วย อาร์ เอ็กซ์ นี้ตัวเบอร์ ห้าพัน นะ เดี๋ยวเราไปดูการูด้ากัน นี่ครับ การูด้า เบอร์ หนึ่งร้อย H เบอร์ หนึ่งร้อย H L S D นะฮะ กับเบอร์ หนึ่งร้อย H S L S D คุณไม้บอกว่ามีแต่หมุนซ้ายนะฮะ สังเกตรอบนะฮะว่าตัวนี้ ตัว L H H เฉยเฉย H เฉยเฉยโอ้ ลิ้นพัน เฉยเฉยนี่ก็อยู่ที่รอบ หกจุดสาม นะฮะ ถ้าเป็น เอช เอส นี่รอบอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะฮะ นี่นะ ตัวล่างนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูตัว รอบ หกจุดสาม กันดูเลย แกะทุกตัวเลยดีกว่านะ
อ่ะครับวันนี้มีมีมีแค่สองเป๊ปครับ
อ่า อ่า มีแค่สองนี่ น่าจะเป็นหมุนซ้ายทั้งคู่แน่เลยคุณไม้
มันมันสายทั้งหมดครับมันสายทั้งหมด
อ่า อ้าว อ้าว มา มาตรงนี้ ในกล่องมีอะไร
มีใบประกันครับ
อ๋อมีใบประกัน มีใบคู่มือ นะฮะ แค่นี้แหละ มีน้ำมันอะไรมาไหม
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อ น้ำมันไม่มีเลย เอามีเป็นถุง ถุงแค่นี้แล้วก็ โอ้ สีสวยมาก
สวยครับสวยสวย
เอามาวางตรงนี้เลยจ้า ค่อยๆหมุนได้ไหม โอ้โห
สวยครับสวย
สวยมาก สวยจริง สวยจัง ตัวสปูลก็สวยด้วย
อืม
สีม่วง
สมม่วงครับ
การูด้า นะฮะ ทำไมมาน้อยจังเลยคุณไม้ เห็นว่าสั่งไปยี่สิบตัว
ครับ มันได้ไม่นิดเดียวครับของมันจะเหลือไม่เยอะแล้วครับตัวนี้
มานิดเดียวเหลือไม่เยอะดูสีแขนครับ โอ้ย ไม่ต้องเอาไปแต่งแล้ว จบแค่นี้ แดนนี่ยังชอบเลย เฟืองตัวหนอนก็เป็นโลหะนะฮะ ดูนะครับ ดูด้านในนะฮะ ตัวหนอนเป็นโลหะ เดี๋ยวปรับเอาคร่าวๆนะ คลิกเสียงเป็นไงคุณไม้ คลิกเสียง
ไม่ใช่คลิปเสียงไม่มีครับ
เออคอน คอนสปูล โทษโทษพูดผิด
ไม่ไม่มีคลิปเสียงไม่มีเสียงครับ
อ๋อ เป็นลื่นๆเลยฮะ
ใช่มันจะไม่มีเสียงครับ
ลองลอง ลองหมุนให้ผมดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ครับ
สตาร์แด็กแบบมีเสียงนะฮะ
มันจะเมื่อผมย้ายหน่อย
หมุนยากอยู่นะ
ไม่เมื่อผมย้ายหน่อยครับมันจะอันนี้
เออมือผมก็ใหญ่ ผมรู้สึกว่าเวลาหมุน
ครับแต่จริงๆจริงๆถ้าเราถ้าถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะมันจะไม่เน้นขนาดนี้
อ๋อมันจะ
อันนี้มันมันไม่ใหม่มันเน้นเน้นมากครับ
ของใหม่ ยังไม่ได้หมุนเลยว่ามันลื่นไม่ลื่น
มอน มอนมอนได้ครับมัน มอนได้ครับ
อ่า ของใหม่ ของใหม่ ไหนลองหมุนดิ ลื่นไหม
เดือนนี้ครับเดือนนี้ครับ
ไม้หมุนขวาใช่ไหมแต่ผมหมุนซ้าย
ใช่ครับจะ เลื่อนนี้ครับเลื่อนเลื่อนเลย
ตัวนี้เป็น spool อะไร เอส วี ไหม
ไม่ใช่น่าจะน่าน่าน่า
ไม่ใช่นะครับดูกระจังหน้าสวยมาก
ไม่ใช่แต่แต่แต่คือว่าโอเคครับ
หน่วงตัวนี้เป็นหน่วงอะไร
น้องไม่เล็กครับ
หน่วงแม่เหล็ก ตัวนี้
มีเสียง
น่าจะเป็น อ๋อ เป็นแบบมีเสียง อ่ะ หมุน หมุนเปิดนี่ หมุน
มันอะไรไหม
อ่า หมุน หมุนเปิด ผมมีอยู่ตัวเป็นเวอร์ติส
เมื่อมอน มอนมามอนมามันไม่ได้
อ๋อ ต้องเอาเหรียญหมุนนิดนึง
อ๋อเรียนเรียนได้
เราจะได้เปิดดูฝาด้านในว่าลักษณะมันเป็นแบบไหนนะฮะ กับนี่ครับ สเปค เรามาดูคร่าวๆ เดี๋ยวระหว่างรอคุณไม้หมุนออกนะฮะ สเปคคร่าวๆ ตัวนี้รอบ หกจุดสาม น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากรัม เออหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า
โอ้
กรัม
ได้
ดูฝรั่งทำหน้าตกใจ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมครับ แม็ก แม็กแดก อยู่ที่ ห้า กิโล หรือว่า สิบเอ็ด ปอนด์นะฮะ หมุนหนึ่งรอบ เก็บสายได้ หกสิบเจ็ด เซน ลูกปืน 7 ตลับ นะฮะ สาย สิบสอง ปอนด์ อ่ะ เรามาดูนี่ สาย สิบสอง ปอนด์ หน้าตัด ศูนย์จุดสอง อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตร สิบสี่ ปอนด์ หน้าตัด ศูนย์จุดสาม หนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดสามหนึ่งศูนย์ นะฮะ จุสายได้ หนึ่งร้อยสิบห้า เมตร สิบหก ปอนด์ ศูนย์จุดสามสาม หนึ่งร้อย เมตร ถือว่าจุสายได้เยอะนะคุณไม้ ใช่ไหม หน้าตัด ศูนย์จุดสอง
ไป
นี่ได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมตรเลยนะ
สปูสปูลึกอยู่ครับ
อ๋อ สปูนลึก
เป็นเป็นถ้วยครับ
โอ้โหสีสวย
ถ้วยของไดมันเป็นปกติ
ชอบสีนี้อยู่แล้วนะ อืม เป็นถ้วยใช่ไหม เป็นถ้วย
ครับเป็นถ้วยครับเป็น
อ๋อ เป็นถ้วย
เป็นแม่เหล็กเป็นถ้วยครับ
อ่า มี มีลูกปืนไหมตรงเนี้ย
ไม่ไม่มีครับไม่มีครับมันจะไม่มีไม่มีคือเป็นสปูไม่มีครับตัวนี้
อ่า โอ้เบา
ขาวอยู่ครับ
เบามาก ตัวนี้ก็เป็นแค่แหวนรองนะ แหวนรอง
นี่มันเป็น
ใช่ แหวนรอง ดูฝาครับ ฝาถ้วย ระบบดูดถ้วยนะ ต้องเรียกว่าอะไรนะ ดูดเนาะ
อ่าเป็นแม่เหล็กแม่เหล็กใช่แม่เหล็กอยู่ข้างในครับ
เนี่ยตรงเนี้ย แม่เหล็กอยู่ตรงนี้ นี่ ลื่นมาก หมุนเบาๆนี่ลื่นมากเลย ลื่นปื๊ด อ่ะ มาดูครับ พีเนียน เป็นทองเหลืองนะฮะ ตัวนี้ก็มีไม่ ไม่ได้สร้างสันเขื่อนขึ้นมา <laughs> ในเรื่องของการกันน้ำนะ นี่ครับ นี่ตรงพีเนียนนะ ถ้ามันกันมาจะขอบนี่มันก็จะยกสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ Made in Thailand นะครับ ดูไว้เลย ดูสีนี่สีสวยมาก สีสวยมาก พีเนียน สีทอง ทองเหลือง มีลูกปืนรองให้มาด้วย ลูกปืนนี่น่าเป็นลูกปืนสแตนเลสนะคุณไม้ นะ ในเกรดประมาณนี้นี่สแตนเลสแล้วนะ
มันน่าน่าจะประมาณนั้นนะครับ
นี่ไง แม็กฟอร์ด อ่ะ เรามาประกบเลย จบเลย รอบ หกจุดสาม ผ่านไป เดี๋ยวมาดูรอบ เจ็ด จริงๆก็เหมือนกันแต่ต่างกันที่
แค่ ที่หลบเฉยๆครับ
ที่เขาเรียกอะไร เฟือง
ใช่ครับ
เฟืองทดนะฮะ
แผนที่แคนอาจจะยาวกว่ากันหน่อยนึงครับ
อืม ถือว่าเป็นไงไหม คุณไม้
ครับสบายอยู่ครับเบาอยู่ครับลื่นอยู่เน้นๆครับ
แบงค์พันกี่ใบ
ใช่ หกอันนี้ห้าใบน่าจะมีถอนนิดนึงครับ
<laughs> ห้าใบมีทอน
ที่นี้มันเป็นราคาโปรครับมัน
หรือว่าหกใบมีทอน
มันจะเป็นราคาโปรครับปกติมันอยู่ห้าพันเก้าแต่ว่าราคายัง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 
อ่าเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้
ยังยังยัง แจ้งราคาที่หลังนะ
ราคาเดี๋ยวถ้าจะบอกท้ายคลิป ราคานี้พร้อมจัดส่งฟรีนะ ราคานี้พร้อมจัดส่งให้ฟรีเลยนะ ตัวนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ ในการนำสินค้าของ Daiwa เข้ามาล็อตแรกเลย จากที่ห่างหายกันไปนานส่งท้ายปีดีกว่า รอบตัวนี้ส่งท้ายปีนะ กับราคาพิเศษจัดส่งให้ฟรีนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ต่างกันที่รอบ
อันนี้รอบนะครับ
หกจุดสาม กับ เจ็ดจุด เจ็ดจุดหนึ่ง นะ
เจ็ดชิ้นหนึ่งครับเจ็ดชิ้นหนึ่งนะครับปกที่ข้างหลอกนี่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 ครับนี่ครับ
เจ็ดจุดหนึ่ง อ่านี่
ปกที่ข้างหลอกครับ
ข้างลอกนี่นะครับ หกจุดสาม กับ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ สเปคด้านนอกเหมือนกันหมดเลยนะฮะ knob knob เป็นอะไร knob ยางนะฮะ
นอบยางครับ
knob ยาง แล้วก็ star drag หรือว่าตัวสีของโครง body เหมือนกันหมดทุกอย่างต่างกันแค่รอบนะฮะ ตัวนี้มาแต่หมุนซ้ายนะฮะ
ใส่ได้มอนใส่อย่างเดียวขวามาได้ครับ
หมุนขวา ไม่มีนะครับ หมุนขวาก็สั่งไปแล้วสินค้าไม่เข้า ราคาเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบนะครับ เพราะว่าสินค้าตัวนี้มันเพิ่งเข้ามา เดี๋ยวคุณไม้จะเช็คราคา เดี๋ยวเราจะมาบอกราคากันให้ดูให้คุณไม้เช็คราคากันก่อน มาดูครับสภาพสวยๆ อ่า มาดูสภาพรอบเจ็ดนะฮะเราค่อยๆหมุนให้ดูนะ สวยครับ เบรก ห้า กิโลนะฮะ สีตามที่เห็นเลยครับ Garuda ร้อย H S L กับ ร้อย H L นะฮะ สี ตัวกด spool ครับ ลื่นๆเลย ลื่นๆเลยครับ นี่ครับ หมุน หมุนแบบถือว่าลื่นนะ